แบคทีเรียเนี่ยมันจะมีอนุภาคใหญ่กว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอนมาก ซึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณ สองจุดห้า ไมครอนถึง ห้า ไมครอนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยหากเราสวมใส่พวกหน้ากากกรองอากาศพวกนี้ที่มีมาตรฐาน แปลว่ามันก็สามารถกรองพวกแบคทีเรียหรือว่าพวกไวรัสได้นะครับสำหรับงานอุตสาหกรรมหรือว่างานที่ต้องการกรองที่มันละเอียดมากกว่านี้ก็จะแนะนำเป็นตัวกรองคาร์บอนนะครับที่นอกจากจะกรองฝุ่นที่มีความละเอียดสูงอย่างเช่น PM สองจุดห้า ได้แล้ว ยังสามารถกรองกลิ่นได้อีกนะตัวที่เป็นคาร์บอนนะครับแล้วถ้าต้องการการปกป้องที่มากกว่านี้ ก็จะแนะนำเป็นตัวหน้ากากเต็มหน้าตัวนี้นะครับหน้ากากเต็มหน้าตัวนี้ก็จะป้องกันได้มากกว่าพวกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการใช้ full face mask เนี่ยก็จะปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ว่าสำหรับท่านใดที่ ทำงานตลอดทั้งวันเช่นงานเชื่อมเอยมันก็จะมีหน้ากากอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เรียกว่า พี เอ พี อาร์ ที่จะช่วยให้เราสามารถทำงานได้ตลอดทั้งวันเพราะว่าเขาจะมีกรองอากาศบริเวณกรองอากาศเขาครับจะมี blower ที่ดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาผ่านตัวกรองแล้วก็ไหลเข้ามาสู่ตัวหน้ากากนะครับจะทำให้เราหายใจง่ายขึ้น โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กับพวก mask mask เนี่ยมีสองแบบใหญ่ก็คือ Circular Mask หรือว่า Medical Mask ก็คือหน้ากากอนามัยทางการแพทย์กับหน้ากากที่เป็นหน้ากากแบบกรองอากาศนะครับหน้ากากทั้งสองแบบนี้มีการใช้งานที่แตกต่างกันเนื่องจากประสิทธิภาพการกรองไม่เหมือนกันวันนี้ผมจะมาเจาะลึกเรื่องของหน้ากากกรองอากาศก็จะเป็นสินค้าในโซนกลุ่มนี้หน้ากากกรองอากาศเนี่ยอย่างเช่นพวก เค เอฟ เก้าสี่ เค เอ็น เก้าห้า หรือว่าเป็น N เก้าห้า พวกนี้ความหมายมันคืออะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เค เอฟ เก้าสี่ แบบนี้นะครับ เค เอฟ เก้าสี่ แบบนี้เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมากเพราะว่าช่วงโควิดระบาดเนี่ยตัวนี้ขายดีมากนะครับส่วนคำว่า เค เอฟ เก้าสี่ หมายถึงอะไร เค เอฟ เนี่ยย่อมาจาก Korea Filter เก้าสิบสี่ หมายถึงประสิทธิภาพการกรอง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หน้ากากกลุ่มนี้จะเป็นหน้ากากที่สามารถกรอง PM สองจุดห้า ได้แต่เขาไม่ได้มีการกำหนดหรือมีการทดสอบเกี่ยวกับพวกแบคทีเรียเพราะว่ามันไม่ได้จัดอยู่ในพวกหน้ากากอนามัยดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่ได้มีการทดสอบเรื่องของประสิทธิภาพการกรองแบคทีเรียหรือว่าพวกไวรัสพวกนี้มันจึงไม่ได้มีการระบุประสิทธิภาพการกรองพวกของแบคทีเรียหรือว่าไวรัสในการทดสอบประสิทธิภาพการกรองของ เค เอฟ เก้าสี่ เค เอ็น เก้าห้า หรือว่าจะเป็นตัว N เก้าห้า เนี่ยครับเขาจะมีการทดสอบอนุภาคอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะครับแต่ว่าแบคทีเรียเนี่ยมันจะมีอนุภาคใหญ่กว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอนมากซึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณ สองจุดห้า ไมครอนถึง ห้า ไมครอนนะครับฉะนั้นเนี่ยหากเราสวมใส่พวกหน้ากากกรองอากาศพวกนี้ที่มีมาตรฐานแปลว่ามันก็สามารถกรองพวกแบคทีเรียหรือว่าพวกไวรัสได้นะครับ แมสพวกนี้ครับเป็นแมสที่ใช้แล้วทิ้งนะครับหมดวันแล้วก็ทิ้งจะไม่มีการนำกลับมาใส่ซ้ำส่วนระหว่างวันนะครับอาจจะมีการถอดพัก บ้างนะครับแต่ผู้ผลิตเนี่ยเขาก็แนะนำให้ไม่ควรใส่เกิน หกถึงแปด ชั่วโมงติดต่อกันเพราะว่าเมื่อหน้ากากกรองอากาศพวกนี้ครับเวลาเราใส่ไปแล้วมัน fit in กับใบหน้าเราพอดีเนี่ยอากาศที่เข้าไปอ่ะมันจะน้อยลงดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่ายหายใจไม่พอนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาเราใส่ไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็ควรที่จะถอดออกมาแล้วก็พักก่อนแล้วก็ค่อยใส่กลับไปใหม่พอมันหายใจเข้ายากขึ้นเนี่ยอากาศที่หายใจออกก็ยากขึ้นเช่นกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางแบรนด์ที่ทำออกมาดีทำให้หายใจเข้ายังปลอดภัยแล้วก็ส่วนการหายใจออกเนี่ยก็จะทำได้สะดวกมากขึ้นส่วนการหายใจออกที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นพวกแบบมีวาล์วนะแบบมีวาล์วเนี่ยหายใจเข้าเนี่ยมันจะหายใจผ่านตัวกรองส่วนการหายใจออกเนี่ยมันจะหายใจออกผ่านวาล์วดังนั้นเนี่ยพวกคาร์บอนมันจะไม่สะสมอยู่ในหน้ากากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบาย สำหรับบางคนที่ใช้งานเกินแปดชั่วโมงเนี่ยไม่ต้องกังวลให้เราดูที่สภาพภายนอกของเขาก่อนว่าเป็นยังไงถ้าเราใช้น้อยอย่างเช่นแบบไม่ค่อยได้อยู่หน้างานตลอดแต่หลักๆอ่ะหน้ากากเนี่ยมันจะต้องสังเกตว่ามันเปื้อนไหมมันชื้นไหมถ้ามันไม่ได้เปียกไม่ได้เปื้อนไม่ได้ชื้นเนี่ยก็แปลว่ายังสามารถใช้งานต่อไปได้อีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าหมดวันแล้วก็ควรจะทิ้งนะครับเลิกใช้แล้วก็ควรจะทิ้งนะถ้ามันเกิดเกินแปดชั่วโมงไปแล้วครับส่วนถ้าเป็น เอ็น เก้าห้า ก็มั่นใจได้เลยว่ามันจะไม่เปียกเพราะว่ามาตรฐานเขาเนี่ยคือกันน้ำแล้วก็กันความชื้นได้นะสำหรับ เอ็น เก้าห้า แล้วก็ที่สำคัญทุกหน้ากากทุกแมสนะครับเราไม่ควรที่จะไปสัมผัสโดนที่ด้านในบริเวณที่แนบกับใบหน้าแล้วนะอ่ะเพราะว่ามือของเรามันสกปรกอยู่แล้วแหละการที่เราไปจับหน้ากากด้านนอกแล้วมาจับหน้ากากด้านในเนี่ยมันจะทำให้สิ่งสกปรกหรือแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสเนี่ยมันมาติดอยู่ที่หน้ากากแล้วเวลาเราหายใจก็แปลว่าเรารับเข้าไปเต็มๆเลยดังนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะใช้มือเนี่ยสัมผัสกับหน้ากากด้านในนะ ส่วนการพับเก็บอะครับหลังจากที่เราใช้งานแล้วเนี่ยเราจะไม่พับเก็บตามเดิมเราจะพับครึ่งแบบนี้โปรดหลีกเลี่ยงบริเวณที่สัมผัสกับภายนอกหน้ากากอนามัยไม่ควรที่จะให้มาโดนตรงนี้นะครับถ้าเราพับเก็บอย่างเงี้ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่พับส่วนหนึ่งที่พับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่อยู่ด้านในมันจะมาสัมผัสกับด้านนอกทำให้เกิดความไม่สะอาดในแมสเราดังนั้นเนี่ยเวลาพับก็แนะนำให้ พับครึ่งอย่างนี้นะครับพับครึ่งซ้ายมาขวานะไม่พับขึ้นบนลงล่างนะครับ จะจะแนะนำให้พับแบบนี้ วิธีการดูว่าหน้ากากไหนได้มาตรฐานไหมเนี่ยก็ดูที่ ไอ โซ ที่เขาได้รับนะครับพวกมาตรฐานไบเซอร์ ไอ โซ อะไรพวกนี้ที่เขาได้รับมันจะมี เค เอฟ เก้าสี่ นะครับตัวนี้จะเป็นมาตรฐานเกาหลีนะครับมันจะเป็น Korea Filter ส่วน เค เอ็น เก้าห้า นะครับตัวนี้จะเป็นมาตรฐานของจีนแล้วก็ N เก้าสิบห้า จะเป็นของฝั่งอเมริกา ส่วน เอฟ เอฟ พี รุ่นนี้นะครับจะเป็นมาตรฐานของฝั่งยุโรป ดังนั้นเนี่ยนอกจากเราดูที่มาตรฐานแล้ว เราก็ต้องมาดูว่าวันหมดอายุของเขาเนี่ยมันมี expire date ถ้ามันหมดอายุแล้วก็ไม่ควรที่จะนำมาใช้งาน สรุปแล้วหลักๆคือดูมาตรฐานดูผู้นำเข้านะครับแล้วก็ดู expire date สำหรับวิธีการดูหน้ากากที่ได้คุณภาพนะสำหรับหน้ากากอนามัยแล้วก็หน้ากากกรองอากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้ากากแบบที่ใช้แล้วทิ้ง ใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ในงานภายนอกทั่วไปได้สำหรับงานอุตสาหกรรม หรือว่างานที่ต้องการกรองที่มันละเอียดมากกว่านี้ก็จะแนะนำเป็นตัวกรองคาร์บอนนะครับที่นอกจากจะกรองฝุ่นที่มีความละเอียดสูงอย่างเช่น PM สองจุดห้า ได้แล้ว ยังสามารถกรองกลิ่นได้อีกนะตัวที่เป็นคาร์บอนนะครับถ้าสูงกว่าตัวคาร์บอนก็จะเป็นหน้ากากแบบที่เปลี่ยนตลับกรองได้นะครับพวกนี้เป็นหน้ากากแบบที่เปลี่ยนตลับกรองได้นะดังนั้นเนี่ยควรจะเลือกตลับกรองให้เหมาะสมกับงานที่เราใช้นะครับแล้วก็สวมใส่ให้พอดีกับใบหน้านะครับเลือกไซส์ที่สวมแล้วพอดีกับใบหน้าไม่มีอากาศเข้าวิธีเช็คอากาศเข้าก็คือเราเอามืออุดที่ฟิลเตอร์แล้วก็หายใจเข้าถ้าลมมันยังสามารถเข้าได้จากบริเวณรอบๆเนี่ยก็แปลว่ามันยังไม่แนบสนิทก็ลองขยับใหม่แน่นอนครับว่าการใส่แล้วหายใจลำบากเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับต้องทำความเข้าใจว่าการใส่หน้ากากแล้วหายใจลำบากนั่นแปลว่าเป็นเรื่องปกตินะครับกว่าอากาศเนี่ยมันจะเข้ามาถึงเราเนี่ยมันต้องผ่านการกรองดังนั้นเนี่ยก็ขอให้เข้าใจว่ามันปกติที่เราจะหายใจลำบากแต่ว่ามันจะได้ความปลอดภัยกลับมานะครับแล้วถ้าต้องการการปกป้องที่มากกว่านี้ก็จะแนะนำเป็นตัวหน้ากากเต็มหน้าตัวนี้นะครับหน้ากากเต็มหน้าตัวนี้ก็จะป้องกันได้มากกว่าพวกนี้นะครับแต่ว่ายังสามารถใช้ตลับกรองร่วมกันได้นะก็จะป้องกันในเรื่องของดวงตาแล้วก็ตัวนี้ก็มีซีลสามชั้นก็คือรอบใบหน้ารอบจมูกครอบจมูกก็จะมีอีกสองชั้นอ่ะ ดังนั้นเนี่ยการใช้ full face mask เนี่ยก็จะปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ว่าสำหรับท่านใดที่ ทำงานตลอดทั้งวันเช่นงานเชื่อมเอยมันก็จะมีหน้ากากอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เรียกว่า พี เอ พี อาร์ ที่จะช่วยให้เราสามารถทำงานได้ตลอดทั้งวันเพราะว่าเขาจะมีกรองอากาศบริเวณกรองอากาศเขาอะครับจะมี blower ที่ดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาผ่านตัวกรองแล้วก็ไหลเข้ามาสู่ตัวหน้ากากนะครับจะทำให้เราหายใจง่ายขึ้นช่วงโควิดมาใหม่ๆเนี่ย พี เอ พี อาร์ เนี่ยขายดีมากนะครับวงการแพทย์เนี่ยน่าจะรู้จัก พี เอ พี อาร์ กันเพราะว่านิยมใช้มากๆนะครับหรือว่างานที่ต้องสัมผัสกับพวกไวรัสหรือแบคทีเรียอะไรโดยตรงเนี่ยการใช้ พี เอ พี อาร์ เนี่ยก็จะเหมาะสมมากๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ป้องกันหรือว่าอุปกรณ์ช่วยหายใจเนี่ยก็จะมีมากมายหลากหลายประเภทมากนะครับก็เลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานเลือกตลับกรองให้เหมาะสมกับประเภทของงานหรือว่าสารเคมีที่ท่านเจอนะครับแค่นี้งานของท่านก็จะออกมามีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ทำให้ท่านปลอดภัยจากสภาพแวดล้อมที่ท่านเจอในแต่ละวันนะครับหากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาดหรือตกหล่นก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับแล้วก็หากท่านใดมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยใดก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาทยอยตอบกลับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกด subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้เรามากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย